มาแล้วครับมาแล้วทีมงานไทรถแห่นะครับผม ปาด เอ้าโอ้มือซาวหน่วยหนึ่งมาด้วยป่ะนี่ปาดทู เอาไหนไหนเปิดหน่อย ปาดสวัสดีครับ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  สวัสดีครับทุกคนครับปาดมาฮอดจอดถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ้ามาด้วย ยกมาหมดบ้านนะครับผมเอ้าทำไมมันโล่งหรอเท่ล่ะ
โล่งเหรอ
ขาดไอเฟน อ๋อจานเต้ยเอ้าตานใจล่ะ อ๋อซอดแจ้งบ่โอ้สุดยอดสุดยอด
สวัสดีผู้นำทีมงานที่พา
สวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวจัดโทรศัพท์ใหม่ด้วยนี่โอ้ย
ตามสัญญาตามสัญญาตามสัญญา
ตามสัญญาบ่
ครบ10,000 sub นะครับผม
ไปหาที่จอดก่อน มาฮอดจอดถุงป้าสโอ้เสียเกม SQ นี่
อันนี้เอาวิ่งมาสองตัว
จริงเหรอ
จริง
โอ้
เอามันห่างไม่ได้กลัวหาย
ตอนเห็นเรายังไม่ถึงเลย
ฝั่งเดียวกันเหรอ
นี่ ไปชมครับไปชม รถแห่อยู่ตรงนู้นนะครับผม ตอนนี้ ไทรถแห่มาเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ อุ้ย อาจารย์สายันก็มาแล้วนะครับผม
คนไหนมีเบิ่งอยู่
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สายันสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ ใช่ครับรถเฮ้าอยู่ไหน
ยังไม่ถึง
เอ้ายังไม่ถึงหรอครับ
ใช่ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับผม ใกล้แล้วใกล้จะได้ออกจากชัยภูมิแล้ว หยอกเล่นหยอกเล่น
มาถึงนานแล้วเหรอครับ
ผมเหรอ
ครับ
ผมมาหลายวันแล้วครับ
มาหลายวันแล้วเหรอครับโอ
ใช่ครั้
ยผมไม่ได้มาหาผมไปหลายที่แต่วันนี้อยู่ด้วยทั้งคืนแหละครับ
บ ครับ โอ้ วาดเดินเช้าเลยพี่นนท์
ครับ
รถมาฮอดแล้วบ่
ยังครับแต่ทีมงานมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
เดือด
ทีมงานไทรถแห่มาถึงแล้วเรียบร้อย
จอยดี
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ผู้ใดมาหอด
นะครับผมปา
เอาจะผู้ใดมา
ทีมงานมาแล้วครับผม
ไปสัมภาษณ์ทีมงานก่อน
เอาไป
ว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงใครที่ยังไม่ได้ค่าตัว
ฮะ ได้ค่าตัวหมดแล้วได้แล้ว
ยัง ค่าเสียค่าทายมาแล้วรถก็บติดทะเบียนรถ
ไม่มันหลุดหายแหม
ต้องไปแจ้งไหม
ไม่เวลามาที่นี่คนถ่ายเยอะก็เลยแบบว่าเซ็นเซอร์ไว้แหม
มาสวยเลย
เออ
สวัสดีครับ
ใช่ไหนโอ้ย
โอ้ขออนุญาตเปิดนะครับ
เปิด เลยเปิดเลยเอาพอกันชัย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวงาน
สวัสดีครับ
EDM ไหม
อันนี้งาน festival นะ
งาน festival นี่แล้ว
เอาบอกกันตรงๆเลย
อันนี้พอกันชัยมา
ห้ามโกหกนะ ใครยังไม่ได้ค่าตัวเสี่ยอาม
นาน
เออ
ได้แล้วเนาะ
เออก็ลองดู
ลองดู
ลองดูก็ลองดู
มีใครกล้าไหมอ่ะ
ก็ลองดู
อย่าไปญาติมัน
ลองดู
ติดนี่เขากี่งานแล้ว
<laughs> ไม่มีติด
มีแต่เบิกเพิ่มใช่ไหม
<laughs> มีแต่ลูกน้องติดไหม
คนขับยิ้มเลย เธอเบิกไปหลายวันแล้ว
<laughs> เออ
เอาลงมาลงมาอ่านเบิ่งสถานการณ์
เออมาดูเป็นไง
สวัสดีครับ
เป็นไงเห็นเวทีเป็นไงไหนไปดู ไอพี่ลูกแก้วเดี๋ยวอีหลามา
แก้วมาแล้ว
เป็นไง มันใช่หมอลำไหม
มันนี่
มันไม่ใช่หมอลำแล้ว
<laughs>
คอนเสิร์ต festival กัน
ใช่คอนเสิร์ต festival นี่มาเล่นงาน festival นะนี่
นี่มัน Big Mountain นะชัด
Big Mountain ปัดโท โอ้แต่ก็เอาแล้วแต่ก็เอาแล้วถ่ายแล้วนะครับผมก๊อตคีย์บอร์ดคนดูเยอะเด้นี่
ทีหลังนะไม่ต้องประหยัดขนาดนี้
ก๊อตคีย์บอร์ดอันนี้ช่องอะไร ช่องอะไร
โอ้คนดังคนดังทีมงานไทยรถแห่
ช่องบอลมือกีตาร์ไทรถแห่หน่วยที่สองครับ
ทีหลังไม่ต้องประหยัดขนาดนั้นซื้อเบนซินมาเตรียมไว้ทำไม
ไม่ใช่น้ำ
โอ้นะ
เออน้ำหวาน
เบนซินหรืออ่านดีเซลนะ
พวกผมพากันดม 95 ครับ
โอ้
<laughs> เป็นไงครับผม
ทีมงานดม 95
วันนั้นไปเจออีหลา
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นหลายค่ะ
ไป
คนก็ยังหลายไม่คิดว่าจะหลายขนาดนี้เลย
เอารถ
ในห้างบิทโก้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาเจออีก
มาเจออีก
เป็นไงตื่นเต้นอีกไหมนี่
ตื่นเต้นอีกแล้วต้องจับมืออีก
จะไปจับมืออีหลาอีก
จับมืออีก
ไปกอดอีกเนาะ
ใช่วันนี้ต้องกอดด่า
กอดอีหลาเนาะ ครับผมอันนี้มีรับเชิญจากน้องแซดโดยที่หนึ่งเป็นไงโอ้โหตลอดทางแน่ๆนี่ เป็นไงตื่นเต้นไหม ได้มาขึ้นรถแห่เนาะเดี๋ยวพี่ลูกแก้วช่วยน้องทำสคริปต์หน่อยนะเป็นแซดจะสามชาอะไรอย่างงี้ก็ได้
ได้ได้ได้
สลับแต่จะเล่นวันนี้อาจจะเล่นไม่เยอะเท่าไหร่
อยู่ในท้องเลยตัวนี้
เปิดตัวนะครับผมน้องแซดมาแล้วนะครับอันนี้ฝาก ติดตามเนาะน้องแซดอลงกรณ์ไทรถแห่นะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ออยพี่เจนมาแล้วก็เรียนน้องแซดมา
น้องแซกยังไม่ได้มาเลยครั้งแรก
น้องแซดยังไม่ได้มานะครับ ครั้งแรกครับผม ฝากพี่ลูกแก้วดูแลเนาะอันนี้ช่องลูกแก้วคาร์เนชั่นไทรถแห่ คนติดตามเยอะมากโอ้
เพิ่มขึ้น20,000กว่าแล้ว
สุดยอดเป็นไงพลัง
พลัง FC น้องอุ๋งอิง
ระบบ อุ้งอิง
ระบบอุ๋งอิงทำงานได้แบบตลอดเวลาดีเยี่ยมเลย
ตลอดเวลาเลย
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดนะครับนี่อาจารย์ช้างนะครับผมป่าลงมาลงมาลงมาดูเป็นไงเอาถามกันตรงๆถามกันสดๆเป็นไงเวที
ยิ่งใหญ่อลังการอลังการครับ ชอบมากเลย
อยากไทยรถแห่อยากมีแบบนี้ไหมนี่
ทำเลยครับเสียทำเลยครับ
<laughs> จัดเลยเนาะ จัดเลยเดี๋ยวจะขอเสียก๊อตมาก่อน
เอาอีกตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ
<laughs> โอ้ยโกนหนวดโกนเขาบางเนี้ย
ก็แกไม่จ่ายค่าตัวเขาเขาไม่มีเงินซื้อเขาไม่โกนหนวด
<laughs>
แกก็พูดไอ้ก็ไม่รู้
จ่ายแล้วจ่ายหมดแล้วนี่พูดโคราชได้ด้วยนี่ ไปอยู่โคราชมา20 ปีนู่นแล้วพ่อกันใช่
ก็ตั้งแต่แกไม่เกิดนู่นแหละ
แกไปอยู่กับไข่
ไปอยู่
ไป
ร้านขายยา
ทำงาน
เดือนละ300สมัยก่อนเดือนละ 300เยอะอยู่ดิ
<laughs> โห เดือนละ 300
เดือนละ 3วันละ10 บาทอะแม่
ปาด
พศ 36
แล้ว
เวที EDM
37เกิดยัง
เวทีงาน festival
ยังไม่เกิดผมเกิด42
ไม่เกิดหรอ พ่อแกยังไม่ได้เอาเมียแกเลยเหรอ
ว้าย
สุดยอดนะครับทีมงานไทรถแห่
เป็นไงพ่อระวังรถเด้ออันนี้พ่อผมเด้อนี่
พ่อเสี่ยอาร์ม
ใช่พ่อเสี่ยอาร์ม วันนี้จะมอบอะไรให้อีหลาด้วย1 ล้าน
รถแห่มาหอดแล้ว
จริง
นี่ โอ้พี่น้องครับ
ไม่ไม่ไม่ผิดคัน ผิดคันเออผิดคัน บอสมันรถสปอนเซอร์โอ้ย
รถสปอนเซอร์ได้ใส่รถละ50เออ
จ้ะ เขาห้ามพูดชื่อแบรนด์
เอาเขาสนับสนุนเรา
อ๋อ
M150น่ะ
โอเคเหรอ
เออ M150
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์บ่เออ
แน่น
สุดยอดอลังการครับตอนนี้ไทรถแห่กลายเป็นยูทูบเบอร์กันหมดแล้วนะครับผม นี่ถ่ายเลยนี่ถ่ายเลย มามาทุกคนเอากล้องมาถ่ายนี่คนละคนนี่
มี YouTube กันทุกคนไหมนี่
มีครับมีทุกคนครับ ต้องทำเนี่ยพ่อ
ทำนานยัง
เพิ่งทำ ต้องทำเพราะว่าจะได้ช่วยโปรโมทไทรถแห่ครับผม
เขาบังคับให้ทำใช่ไหมหรือว่าใจอยากทำ
ไม่ได้บังคับก็แค่ว่าไม่ทำก็ออกไปแค่นั้นแหละ ไม่ได้บังคับ
ก็ถ้าเขาออกหมดล่ะ
ออกหมดก็ออกเลย ก็ให้พ่อกรรชัยมาร้องเพลงให้แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> เล่นกันเองแล้วล่าสุด
แต่ว่าพูดถึงเนาะวันนี้รับเชิญพ่อกรรชัยสักสอง
เออพ่อสักเพลงได้ไหมรอเมียพี่เผลอไหม
รอเมียพี่เผลอไหม
มันสุดยอดแล้วเราไม่เผลอน่ะ
นั่นแหละ
เออ
ไปจัดให้สักสองผลงานเพลงนะ
จะหาทางแวะไป
เฮ้ยแน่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 
เสี่ยอาร์มเอ้ย
ไม่เมื่อกี้โซโล่เพลงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ ไหลไหม
โซโล่ดิ
ไม่ใช่พ่อคนละเพลง
เดี๋ยวเบสมาพร้อมแล้วนี่
เอาเดี๋ยวแน่
แน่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  ให้เห็นใจ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ แม่แม่แม่เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง แม่ไปเปิดตัวก่อนไปเปิดตัวก่อน
เดี๋ยว
ทุกคน
สัมพ่อมันบ่แดกเขาพัดกับข้าว
ทุกคนทุกคน อันนี้แฟนน้องบอลครับ
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ทีมงาน
อันนี้ใช่ใช่ครับนี่
สวัสดีครับไทรถแห่ด้วย
ไม่โกนหนวดมาโอ้ย
นักร้องใครพศ56
บอกว่าเขาจะเอากับข้าว มึงไม่แดกข้าวเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
ไม่กินข้าวเลย
ไม่เป็นไรห่วงผู้ชายมากกว่า
ก็รู้อยู่เพราะว่าแกจะเอามาให้นี่ใช่ไหม
นี่เขาแบ่งไว้ให้ไม่กินค่ะเอามาให้พี่บอลพี่บอลทำงานเหนื่อย
เดี๋ยว ระวังผัวหน่อยนะ
มีคนเดียวพ่อเจอกันนะครับไทรถแห่
เออ
ซอพิษอะไร
ซอพีไทรถแห่จ้า
บอสบอกว่าไปอยู่กับเขาเลย
ทำไมตั้งหลายคนทำไมไม่ได้
เออเอา
ให้แฟนไง
เออ
แรกของวันนี่โอ้โห
พี่พิษเขาเกิดพศอะไร56หรือเปล่า
อันนี้ไม่อันนี้58
โอ้โห60หรือไม่ไหวเนี่ย
โอเคครับพี่น้องนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทีมงานมาถึงแล้วนะครับเหลือรถแห่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ